สวัสดีพี่น้อง
ตก
บรรยากาศตอนเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ พากันออกมากินข้าวข้างนอก ฝนที่ตกห้ามบ่จักละครึ้มคือฝนสิตกพี่น้อง
แล้วสิตกอีหลีแล้ว
ไปเบิ่งกับข้าว
รอบไปก็ตกแหละ
มีหยังนี่ กับข้าวมีตำบักหุ่งปิ้งไก่ปิ้งปลาปิ้งอันไส้กรอกอีสานอันนี้ก็คือข้าวเปียกแม่มอนเด้อ ข้าวเจ้าซุเพิ่นกินข้าวเจ้าบ่ได้เอาข้าวเหนียวมาหุงข้าวเจ้ากิน มากินข้าวนำแม่มอนเด้อเบิดทุกผู้ทุกคน
สบายดีพี่น้องตอนเที่ยงเนาะ
สบายดีพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
FC สิหักเบิดทุกคนเด้อทั้งเราและไทยและต่างประเทศมากินข้าวกับพี่ลาเด้อกินตำหู มีไส้กรอกแล้วก็ปิ้งตับเด้อพี่น้องปิ้งไก่
มาเยี่ยม มาเยี่ยมป้ามอนอยู่อัน
ปิ้งปลา
โรงพยาบาล
คุณแม่เขาก็กินข้าวต้มเหมือนเดิม มาเด้อ
อยู่โรงพยาบาลนะพี่น้องไอ้นะ ถ้าก็มานั่งกินข้าวอยู่ ต้นหัวงิ้ว ก็คืออยู่อะคือฝนตกแห้ง
ตกแหงไหนเมื่อคืนมันบ่ได้ตกเคย มันตกไม่แล้วนี่
สบายดีพี่น้อง
คัตมาดที่ได้พี่น้อง
กินข้าวนำแม่มอนเด้อ FC ที่หักแพงเมิดทุกคน
ตกเนี่ย
เห็นแม่อยู่บ่นี่เห็นบ่ป้าเห็นบ่ป้ามอน เห็นบ่เห็นอยู่บ่ กินข้าวเปียกแม่มอนกินข้าวเปียก มาเด้อเพื่อนๆทางเมืองนอกเฮ้ยเพื่อนทางเมืองไทยเข้ากันเด้อ เด็กสลี่แม็กกี้คิมฝากเอื้อด้วยล่ะเด้อ
แม่ไอ้น้องลาวเฮาฝั่งไทยว่าไป
ไอ้ซ้อนไอ้เป้ามามา
เอาแล้วสเต็กแดกกินสวบ
แดดละ ฝนสิตกเลยล่ะ ยัง จะต้องกล้อง
ตุดๆมาได้เห็นบ่ ตุดๆมา
ตักแล้วนะ ตามมาหุงนะ
7,000 10,000ฉันจะว่าให้มา เจ็ดมี7,000กับ10,000
7,000 มาถึง
แม่มอนก็ยังบ่ได้เข้าห้องผ่าตัดเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นยังบ่มยาอีกอยู่ เพิ่นยังใส่ยาอีก3 มื้อฟังเบิ่งแหละ
นี่เอาอีกแล้วเอา
จนหมออันนั้นพุ่นแหละ
ข้าวละ สามมื้อบ่
จังหวะเพิ่น
สองคืนนี้ได้นอน
2 คืนเดี๋ยว3 มื้อนี้
สามมื้อแรง สามมื้อแรง
3 มื้อแลง
เบื่อคุณไม่เห็น
เช้าเพิ่นก็ใส่ยาแม่มอนเพิ่นยังบ่มยาให้มันอ่อนโตก่อนเพิ่นว่านะ เพิ่นจังสิเอาเข้าห้องผ่าตัดเพิ่นว่าแบบนี้ อิงตามหมอเลยเนาะเพิ่นว่าแนวใดก็แนวนั้นแหละพี่น้องเอ้ย มอนก็บ่ฮู้ แม่มอนแห้งอยากผ่าให้มันแล้วแห้งอยากเมือเฮือนอยู่เดี๋ยวนี้ ข้าวเคียงกินข้าวยงเฮียนบ่ได้มา นางนิ้งเพิ่นมายาม ปลายามแม่มอน ซื้อมาเกี้ยงมาเงาะมาผาก
กระเพาะ
ผมคืนนี้แห้งเพชรนะ
คืนเจอกระเพาะมันลุกกระเพาะหืม
ตำหุงอ่ะ
เป็นตาแซ่บไปเนาะ
หืม
จำหงอ่ะก็อยากยุบ
แซ่บอะไรแหละ
กินมาได้ดอก
มันกะลำเนี่ย
ของเผ็ดของเผ็ดของแสลงบ่ให้กิน10,000บ่ค่ะ
คนชุดน้ำนะหนึ่งชุดน้ำ 7,000
7,000
อืม ของหัดของดองของแดงมากิน
7,000 20 กว่าบาท
ลองจะมือมา มันจะได้ผ้าฉันบอกเขาบอกมา
เพิ่นก็บอกว่าบ่มยาก่อนบ่แม่นจะเข้ามาสิได้ผ่าโลด บ่มยา2-3มื้อพู้นเพิ่นเว้าฮะ จั่งสิเอาเข้าห้องผ่า ให้มันอ่อนโตก่อน
เป็นยัง เป็นยัง เจ็บป่ะ
มันก็บ่ฮู้ยิงตามหมอเลยเนาะ
เมื่อวานนะแต่ว่านั่นเลย เอาบูจักเนาะ
แล้วก็มามอบให้หมอเนาะ เพิ่นก็สิเบิ่งเพิ่นสิติดตามเฮาหั้นแหละ ฮอดกำหนดเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นก็ เอาเข้าไปเบิ่งกวดภายในเฮา
วันนี้เขาขึ้นไปตึก ลงไปตึก ตึกมันว่าตรงมาฝึกจักว่ะ
คือผู้จ้างเพิ่นยังว่าเข้าประตูโค้งตรงมาทางหน้าเด้อเขาบอกเจ้า ตึกสุด
จะได้ห้องผ่าตัดรอผ่าตัดคุณเด้อเขาบอก คุณเด้อสุดเลย จับขึ้นใหม่
คนที่มารอเขาผ่าตัดคือนอนอยู่ห้องตัวนั้น
อันนี้ประมาณเขามา เอาไปชั้นสอง
ผู้ใดผ่าแล้วก็คือออกจากหันบ่ได้นอนในหันอีก มีห้องพักฟื้นต่างหาก พวกเด้ยังบ่ทันได้ตัดบ่ทันได้ผ่าตัดคือมานอน
คือมารออยู่นี่
รออยู่หันรออยู่ห้องตัวนี้
อืม
ไปออกไปผ่าแต่คือไปนอนบ่งใหม่ บ่ให้นอนนะหัน
ขึ้นอยู่หมองไม่
ดีแล้วอยู่กันต่ำเขาไม่ได้มักได้ตึกหลังสูง ตึกหลังสูงตึกเด็กนั่นนะฮะ ตึกเด็กน้อยหลังสูง
เอาก่อนไปนอนค่ะ ก่อนเป็นลมมัน เป็นลมเฮนกุลีค่ะกับห้องน้ำ ห้องน้ำหน้าวูบ เมื่อยฉันตด มาหอดขึ้นชั้นขั้นได้ที่สองบูจักกองพลเลย มื่ออื่นเช้าจนของเมืองกองพล
อืม
นอนเลยขึ้นที่สองอะไร นี่แหละว่าลมในห้องน้ำนะ
อืม
เนาะ
อืม
มันจักวินมันบริยากไปลอยเองมิ่งเขาได้
อืมประมาณนั้น
เออย่างดีๆหนึ่ง
ปลากลางก็คืออันเนาะกินยาก
เอา ไหน
ตั้งราคาแต่นี่แต่ก้อยอะไรปลา
ปลาปาก นี่แต่ก้อยลาบปลา
อืม
ลาบแซ่บปลาปาก คือฝนสิตก
ไม่กลัวเลยนะ
อืม
เราหน้ามันได้มันเลย
อืม
เป็นหนึ่งแล้ว บอกเจ็บมันยังกับตำแหน่งนี่แล้ว
เอาก็ไปเอาหม้อหนึ่งหม้อหนึ่งมาหนึ่งเขากินอยู่เองอยู่พี่จ้ะมันจังบ่ยากผู้ว่าส่งว่าหยัง
เออ
เอาหวดมาเอาหม้อหนึ่งมา
เนาะ
นี่ได้หม้อหนึ่งอยู่เฮือนให้ดิ
ก็แม่น
เอาหวดมาเอาหม้อหนึ่งมาหนึ่งนี่ ซื้อทานมา บ่ยากหนึ่งกินเอง ยากรถยากร่างมาส่ง
คือหัวคือมาหนึ่งมาแล้วก็จบเลย
ซื้อหัวซื้อหม้อหนึ่งมากจบ
ลองกินยังเหรอเขาซื้อเอ้า จะเข่า
มากินอยู่พี่เด้อเขา
ไข่นังหน่อยว่ามาส่งไปทางนู้น เขา มาส่ง
น่ะหวดบ่อึดนะหวด
โอ้ยยืมเขาก็ได้ประมาณหัวก็หลายหนึ่ง
ยืมเขาก็ได้หวด
เอ้าเขาเมื่อหนึ่งดำแล้วคนเขาก็บอกเมื่อให้หมดถิ่มยาย
ไปเลยอันนี้ค่ะบ่อึดหวดนะ
เป็นชิปผมบอก <laughs> เขายืม
หวดบ่อึด
หมอหนึ่งก็เป็นมีบ่จะ
อันนี้หม้อหนึ่งก็มีค่ะ
หาคือบ่เทื่อก็มาหนึ่งแล้วมันมาก็ได้
มันจะข้าวสารนะไปซื้อกัน
เออเขาหนึ่งแล้วเขาก็หนึ่ง
เออเอาแต่ข้าวสารหั่นนะ
สิเป็นหยัง เออเอาแต่เขามาค่ะตักเขามาเด้อมื้อแลงเด้อ
อืม มาหนึ่งก็แล้วแหละ
เอาข้าวสารมามื้อแลงมาหนึ่งกินอยู่พี่
อืม
ไม่ต้องรบกวนทั้งเฮือน
นั่นน่ะ
ยาก
คงจะตักอะไรเลยพอ แต่พออีกตักไว้นึง พอมันนัว
ผมขึ้นเฮ
มันตามหู
ผมขึ้นเฮงเพชรกูนี้
บ่
อ๋อมันเปิดเลย
กระเพาะขึ้นมาคืนก็เจ็บท้องเจ็บกระเพาะ
เจ็บกระเพาะกินพิษเลยแหละเขาจุกเลยแล้ว
ไม่เลย มันหนักมันนะ
พิษแห้งกลมหัวคือตำน้ำมันสมใส่มะเขือป้าจ้ะ
สุดยอด
จุกกระบงเลย
หมักหนับ หมักนี่ข่อยประมวลเลย กินน่ะหมักนี่มันหวานนะพิษลงกว่า
ขอบมกขอบใจเด้อ FC ที่ฮักแพงหมดทุกคนเด้อที่ให้กำลังใจแม่มอนทุกคำคอมเมนต์ ขอบใจหลายๆให้ตลอดปลอดภัยแม่มอนก็ได้ ท่านพาไปก็ให้ผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะพี่น้องเนาะ แม่มอนก็บ่เคยตกใจให้วับให้วับ <laughs> อยู่นี่3 มื้อนี่ตกใจวับๆอยู่ได้แม่มอน
ด้านมาก่อนหรือเปล่า
<laughs> สุดย่าน
ได้ไปก่อน
สุดย่านไปก่อนจะมันจะเป็นแบบใดเนาะบ่เคย สุดย่านนี่แหละ จะสาธุให้ผ่านพ้นไปโดยดี
ไม่บอกเขานะ
คุณพระคุ้มครองเนาะ
แล้วเขา
อืมพอละ แต่น้ำมันอ้วนนะ
อืม นายก็อ้วน
อืมกินเผาได้ที่อืม
เบิ่งมันเบ่งออกเบ่งออก
มีแต่กินแต่กิน
เอาย่างย่างยาก
เบ่งออกเบ่งออก
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
เมื่อยช้ำได้คนอ้วนนะย่างนะอืม
เบ่งออกเบ่งออก กินเนาะ
มันอยู่วันนี้จะขีดหนึ่งเนี่ยนักขึ้นแล้วอดเลยอัน101
อุ้ยไปทำเก่าหาที่พวกเรา
นี่นะ
อืม
กินแล้วไปทางใด
อืม
นอน
อ่ะคลิปนี้ก็แม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ <coughs> โอ้ยแม่มอนก็บอกยาก อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ส่องน้องน้ำคิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย
บาย